อย่าสนอดีตที่ผ่านมา จงรู้ว่าชีวิตพลิกได้เพราะตัวเรา จากรบสู่ร้าน กับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิต ดร.กฤษพลเดชวิสัยนำประสบการณ์สายมูทั้งชีวิตบรรจุลงไปในหนังสือเล่มนี้
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ วันนี้ก็จะเป็นข่าวของกำนันนกนะครับก็จะข่าวไปเรื่อยๆครับทุกวัน เป็นเดือน เผลอๆหลายเดือนด้วยนะครับเพราะคดีนี้มันเป็นคดีใหญ่จริงๆมันเป็นคดีอุกอาจจริงๆมันแค่คนเมาสองคนนะครับ ที่ว่าเป็นผู้มีอิทธิพลผู้เป็นมาเฟียเป็นอะไรไม่ใช่หรอกครับ มันก็แค่คนเมาและมีเงิน แล้วก็ลืมตัว คิดว่าตัวเองใหญ่ตัวเองหน้าแน่เป็นกบอยู่ในกะลานะครับไม่รู้หรอกโลกภายนอกก็เป็นยังไง จะไปยิงคนนู้นคนนี้ได้ไม่ใช่ว่าจะยิงสารวัตรหรอกครับยิงขอทานก็ยิงไม่ได้นะกูจะบอกพวกมึงไว้ มึงไม่ได้เท่ไม่ได้โก้อะไรประเดี๋ยวมึงตายไปละ มันเป็นพวก อันธพาลไม่ใช่มาเฟียเก่งกลางนึกว่าแน่ ไอพี่ชายก็โอ้โหนักเลงจัง น้องชายมึงไปยิง ตำรวจตายมึงยังมา มันยิงเหมือนหมูเหมือนหมาอยู่เนี่ยก็โอ้ มึงก็โดนด้วยอีกคนหรอกนะ มาเฟียอะไรวะกำนันนกไปติดคุกแดกข้าวไม่ได้ ป่วย จะเป็นจะตายเป็นเบาหวาน โอ้ยหมดเลยแค่เมาอ่ะ แดกเหล้าเมาแล้วก็กลางเท่านั้นเอง คดีนี้จริงๆในเมื่อลูกน้องไปยิงตายมึงไม่ต้องหนีหรอก มึงก็ทำเป็นตกใจมึงก็ไปด่าลูกน้องมึง ก็เท่านั้นเอง แล้วมันไม่ต้องมีตำรวจคุ้มกันหรอกไอ้ตำรวจหกตัวเนี่ยแม่งก็โง่อย่างกับควายเป็นตำรวจได้ยังไงวะต้องไปคุ้มกันคุ้มกันใครวะไม่เห็นมีใครเข้าไปตามจับไอ้กำนันนกเลยโอ้โหดูหนัง ดูหนังไทยดูหนังฮ่องกงมากไปหรือเปล่าวะ ก็ติดคุกกันไปเลยหกคนหกตัวเนี่ย ก็ไปอยู่แดนเดียวกับไอ้กำนันนกนะ มึงก็ไปซ่องสุมกำลังที่นั่นแล้วกันระวังจะโดน นักโทษด้วยกันกระทืบเอานะเพราะนักโทษเขาไม่ชอบตำรวจนะมึงมีแค่หกคนนะนักโทษเขามีเป็นร้อยมีเป็นพันนะเว้ย เออ กรณีนี้ก็คือ พันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์นะซึ่งเป็นหัวหน้า เป็นผู้กำกับ <coughs> หัวหน้าของสารวัตรศิวกร ก็ทนไม่ไหวยิงตัวตาย ก็ตายไปแล้วนะครับก็ไม่อยากจะว่าแต่คนที่ยิงตัวตายเป็นคนที่ใจไม่ถึงเป็นคนที่ใจเสาะเป็นคนที่ไม่กล้าสู้กับชีวิต ผมไม่เคยให้ราคานะครับทั้งสาย ธรรมะ ก็บอกว่าคนที่ฆ่าตัวตายน่ะชาติหน้าก็ไปเกิดเป็นหมา ไป ก็เสียดายจริงๆอายุสี่สิบสองเอง กรณีนี้ถ้าเกิดว่าพันตำรวจเอกวชิราผิดจริงนะไปรับสวยจริงอะไรจริงก็อาจจะได้แค่ ออกจากราชการนะครับตัวผู้กำกับเองก็ไม่ถึงขั้นต้องไปติดคุกติดตารางหรอกเพราะกรณีที่มีเหตุการณ์ ผู้กำกับก็ไม่ได้ไปคุ้มกันไอ้กำนันนก ผู้กำกับก็พาคนเจ็บ มาส่งโรงพยาบาล มันก็จะ ช่วยเป็นเกราะกำบังได้แล้วล่ะ เพราะใครจะไปรู้อ่ะเพราะว่าตอนเหตุการณ์นั้นพอมันยิงปุ๊บก็มีไอ้ตำรวจคนหนึ่งอ่ะมันไปจับไปปลดอาวุธ เขาก็เห็นไงเห็นปุ๊บเขาก็พาพวกนี้ ไปส่งโรงพยาบาลเขาก็พ้นข้อหาไปแต่ก็จะมีข้อหารับสวยอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง นะก็ไม่ควรที่จะไปฆ่าตัวตายหรอก เสียดาย เอาจริงๆ แล้วผู้กำกับคนนี้ไม่ได้ผู้กำกับธรรมดานะเว้ย เป็นผู้กำกับ เป็นนักเรียนนายร้อยนะ แล้วก็ ผ่าน หลักสูตรชั้นยอดนะ ของตำรวจ เป็นลูกชายของอดีตทหารม้า ก็คือโตในค่ายครับอยู่ค่ายพระยาพิชัยดาบหักอุตรดิตถ์ คุณพ่อเป็นทหารคุณแม่เป็นครู แล้วก็เข้าเตรียมทหารรุ่นที่สามสิบเก้า แล้วก็เหล่าตำรวจนักเรียนนายร้อยรุ่นที่ห้าสิบห้า จบนักเรียนนายร้อยแล้วก็ประจำที่ศรีสะเกษครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และเป็นนักเรียนนายร้อยชุดแรกของโรงพักที่นี่ เส้นทางไม่ธรรมดาเลยนะครับก้าวกระโดดจริงๆเคยร่วมงานกับพันตำรวจเอกประยศลาเสือ ซึ่งเป็นรองผู้การณเวลานั้นอยู่กับท่านจนเกษียณครับ โอ้ก็คือเป็นนายตำรวจที่อยู่ ข้างกายรองผู้การ นะ และหลังจากพันตำรวจเอกประยนต์เกษียณ เพื่อนร่วมรุ่นก็ชวนให้มาเป็นสารวัตรคอมมานโด ที่กองปราบ ตอนนั้นเป็นสารวัตร อยู่ที่ปปป แล้วก็ย้ายมาอยู่กับพันตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับ คุณไหมพันตำรวจโทต่อศักดิ์ตอนนี้ก็ขั้วที่จะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่ที่เขาเรียกว่ารองต่อรองต่อนะครับ อ่ะ แล้วก็เรียนหลักสูตรต่อต้าน ก่อการร้ายนะ หลักสูตรนี้ไม่ได้เรียนกันง่ายๆนะที่ค่ายนเรศวร เป็นนายตำรวจที่ยศสูงสุดอายุมากที่สุดในรุ่น แล้วก็มาเป็นเคยเป็นรองผู้กำกับคอมมานโดนั่นแหละแล้วก็กระโดดมาเป็นผู้กำกับกองสอง กองบังคับการตำรวจทางหลวง แล้วก็มาเสียชีวิตอายุสี่สิบเศษๆเท่านั้นเอง อนาคตไปไกลจริงๆเคยฟังบทสัมภาษณ์ของ ผู้กำกับ วชิรานะครับตอนที่เป็นรองผู้กำกับ คอมมานโด ก็ให้สัมภาษณ์ถึงพวกมือปืนให้สัมภาษณ์ถึงซุ้มมือปืนนะครับก็แสดงว่าท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ในเรื่องนี้ เสียดายจริงๆครับเสียดายบุคลากรสำคัญของตำรวจพอมาอยู่ทางหลวงก็เสียผู้เสียคนไปเลยนะครับเพราะมันมีเงินเยอะแยะ มากมาย ไม่ต้องทำอะไรหรอกครับไม่ต้องไปรีดไถอะไรมันมีเงินเข้ามาเอง แต่ก็เป็นที่น่าเสียดาย ที่นายตำรวจกองปราบ ไปซุกอยู่ในปีกไอ้กำนัน กำนันแม่งกองแกงน่ะ เอาจริง แต่ก็ไม่มีใครคาดถึงหรอกครับว่ามันจะมีการยิงกันตายเกิดขึ้นแต่นี่ก็ผมถือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจของตำรวจนะ หนึ่งอย่าไปแดกข้าวบ้านใครโดยเด็ดขาดไม่ว่าเขาจะเป็นใครจะเป็นกำนัน จะเป็นนายกอบจนายกเทศบาล หรือเป็นใครก็ตามนะครับอย่าไปแดกข้าวบ้านเขาโดยเด็ดขาดอย่าไปแดกฟรีว่างั้นเถอะ ไปเจอกันตามงานได้ จะไปสนิทสนมก็ไปทางลับๆไม่ต้องไปออกหน้าออกตาหรอกไม่ต้องไปทำให้ตัวเองเนี่ย ตัวเองเนี่ยไปทำให้ไอ้คนที่เอาไปงานน่ะ มันอัปเกรดขึ้นมาเฮ้ยไอ้เหี้ยผู้กำกับแม่งยังมางานกูเลยเว้ยผู้กำกับแม่งยังซูฮกกูเลยเว้ยผู้กำกับแม่งโอ้สั่งได้อะไรทำนองนี้มันทำให้เกิดความด้อยค่าตัวเองเป็นตำรวจนะครับ อย่าว่าแต่เป็นผู้กำกับเลยเป็นแค่พลตำรวจก็มีค่า มันเป็นอาชีพที่สูงส่งเราอย่าไปทำตัวให้มันด้อยค่าผมจะบอกให้ถ้าผมเป็นตำรวจหรือผมเป็นนายตำรวจชั้นประทวนนะผมไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหมหรอก ไอ้พวกสส ไอ้พวกผู้ว่า หรือใครก็ตามที่จะมาแบ่งกับผมผมก็สอยร่วงเลยครับผมไม่กลัวอยู่แล้วแค่เป็นชั้นประทวนนี่แหละมีอะไรก็มีกันก็วัดกันไปดิจะไปกลัวอะไรแม่งอ่ะ อ้าวกูเป็นตำรวจอ่ะกูต้องกลัวใครวะ ใช่ป่ะเออ ผมก็อยากให้เรียกศักดิ์ศรีกลับมาตอนนี้รองต่อก็ เป็นแคนดิเดตเป็นเต็งหนึ่งซึ่งจะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ ก็บูบูหน่อย นะแล้วก็ปลุกใจหน่อย บางทีเป็นผบ.มันต้องบูอ่ะเป็นเรียบร้อยไม่ได้หรอกถ้าเป็นเรียบร้อยหน่อมน้ำหน่อยน้ำก็ต้องไปเป็นเจ้าอาวาสอ่ะ นะหรือไปเป็นนักบวช เป็นตำรวจก็ต้องมีบู มีดุเดือดเผ็ดมันกันบ้าง เอา จริงๆนะครับ เราอย่าไปรีดนาทาเล่นอย่าไปไถเลยก็กินเอาตามน้ำพอก็พออยู่ได้แล้วก้อมแก้มมีรถญี่ปุ่นป้ายแดงขับคันละห้าหกแสน ก็ถือว่าโอเคแล้ว มึงจะรถญี่ปุ่นหรือมึงจะยุดเบนซ์มึงก็ขับได้ไม่เกินร้อยยี่สิบถึงจุดหมายปลายทางพร้อมกัน เข้าใจไหม มันมีปัญหาอะไรหรอก เวลารถชนก็ตายเหมือนกัน อ่ะบ้านมึงยังหลังใหญ่ขนาดไหนพอแก่ตัวมึงไม่มีปัญญาหรอกอยู่ชั้นสองมีปัญญาเดินขึ้นหรือเปล่ามึงก็ต้องอยู่ชั้นล่าง อ่ะ แล้วมึงมีปัญญาตัดหญ้าหรือเปล่ามีปัญญากวาดบ้านหรือเปล่าเอาบ้านอยู่พอประมาณก็พอแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไป ต้องการจะร่ำรวยแต่ถ้าทำการค้าร่ำรวยโอเคก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าไปคอร์รัปชันและร่ำรวย มันไม่เจริญหรอกผมจะบอกให้มันมีอันเป็นไปเดี๋ยวมันก็ต้องมีเหตุต้องเสียเงินมีเหตุต้อง จ่ายเงินแล้วมึงก็มีเหตุต้องหมดตัวเผลอๆดวงซวยมึงก็ต้องไปติดคุกติดตาราง ไม่ได้ใช้เงินหรอกเงินที่ออกมาก็ไปวิ่งเต้นคดี จนหมด อ่ะ ก็ไม่อยากจะไปว่าท่านมากนะเพราะท่านก็เสียชีวิตไปแล้ว ก็ไม่อยากจะว่าท่านมากก็เสียดายเสียดายจริงๆนะ เพราะว่า ตำรวจที่ผ่านการเข้าคอร์สฝึกอบรมหนักๆนะนะ มันต้องทำอะไรให้เป็นประโยชน์กว่านี้เจ้านายก็ไม่ได้ไม่สมควรที่จะมาเป็นผู้กำกับทางหลวงนะครับ มันก็ต้องไปอยู่คอมมานโดไปอยู่กองปราบไปอยู่ ไอ้ที่มันต้องใช้ความรู้ความสามารถเลย นึกออกปะเป็นตำรวจทางหลวงแล้วเราจบหลักสูตร ต่อต้านผู้ก่อการร้ายแล้วมันทางหลวงมันจะมีผู้ก่อการร้ายเหรอวะ อ๋ออาจจะมีผู้ก่อการร้ายมาใช้เส้นถนนทางหลวงอ่ะ จริงๆมันก็ไม่ใช่หรอกนะ ก็เสียดายจริงๆ ก็ถือว่าเป็นตำรวจที่มีความรู้ความสามารถแต่จะดีหรือเปล่าผมไม่รู้ จะกินสวยจะแดกสวยหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่ก็เสียดายนะผมก็อยากจะบอกทุกคนนะ อย่าไปฆ่าตัวตายเลยเชื่อผม ถ้าเกิดว่าจะฆ่าตัวตายแล้วนะถ้าเรา ยอมจะฆ่าตัวตายนะเราก็ควรจะไปยิงไอ้คนแม่งเร็วๆสักคนหนึ่งก่อน ใช่ป่ะแล้วก็ค่อยยิงตัวตายก็จะได้ประโยชน์บ้าง อ่ะ ไหนๆก็จะตายแล้วไง นะครับ ก็มาดูกันต่อไป เรื่องเนี้ยมันทำให้ กระเทือน ทั้งวงการหรอครับเหมือนกับว่า เด็ดดอกไม้ดอกเดียวอ่ะ ทำให้โลกนี้ เปลี่ยน เช่นกันนะครับกรณีนี้ ไอ้ลูกกระจอก ไอ้อันธพาล ยิงตำรวจตายคนหนึ่งอ่ะ เดือดร้อนกันไปหมดเลย จริงๆเดี๋ยวจะโดนพ่อกำนันก็จะเดือดร้อนตอนนี้ปปช.ก็เข้าไปแล้ว เรื่องเกี่ยวกับ การประมูล อ่ามันถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าเข้าไปดูแล้วเกี่ยวกับการฟอกเงิน ก็ครอบครัวก็ซวยไปด้วย ซวยกันหมดเลย ก็สมน้ำหน้าพวกมึงนะ ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมตอนนี้ผมหลบมาอยู่ บนศาลาใต้ศาลาหรือไม่ได้บนศาลาเพราะว่าฝนมันตก นะ ก็อากาศก็ดีนะครับผม สำหรับท่านที่มีปัญหานะครับในการดำเนินชีวิต การงานการเงินครอบครัวคนรักมันไม่ประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจสักทีหนึ่ง มันติดขัดตรงไหนท่านต้องมาสายมูเตลูครับมาอ่านหนังสือ เล่มนี้ครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับซึ่งผม รวบรวม ประสบการณ์รวบรวมพลังเขียน นะครับเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาท นะลองมาสายนี้กันดูมากชีวิตเปลี่ยนแน่ๆเลยถ้าเรามีความศรัทธา นะครับ จากรบสู่ล้านเชื่อผมนะเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทครับติดต่อผมได้สามช่องทางครับทาง Facebook ดรกิจทาง ไลน์ ทางโทรศัพท์เบอร์ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับผม ท่านที่เข้าไปดูในช่อง YouTube เข้าไปดูด้วยครับชื่อเดียวกันครับกิจโพสต์ Channel ขอบคุณครับวันนี้ที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะครับเพราะไม่มีคน มีนิวแซนนะครับมีหมาหมามาโดนขังไว้บนศาลา มันส่งเสียง ว่า ให้เราพอได้แล้วครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้อง ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน